อันนั้นแหละเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันเริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มประกาศตัวของมันเอง เราทำเรื่องทรัพย์แล้วก็ให้ครูจอมทรัพย์กับสับวาปีไปประกาศ พอเราทำเรื่อง ไอ้ที่ดิน
สองคนได้ยินปู่เว้าบ่ล่ะ
แล้วก็ให้จักรพันธ์เห็นไหมจักรพันธ์ถมมา วันที่ เท่าไหร่นะที่เขาไปยิงคน เราทำเรื่อง ธง ก็ให้ท่านเจ้าคุณธงชัยเห็นไหม สมัยก่อนนี้ประกาศเรื่องธงขาวแดงขาวอ่ะ เจ้าคุณธงชัยก็เอาธงไอ้ ธงฟุตบอลโลกอ่ะไปประกาศ ตั้งแต่ทักษิณเนี่ย ทีนี้งานของเราเนี่ยมันจะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มประกาศตัวของมันเองแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยไอ้ที่เราอ่ะประกาศไม่ได้ก็คือเรื่องภัยพิบัติใหญ่นี่แหละ แต่เราอ่ะสามารถที่จะเตือนคนให้เตือน เขาเรียกว่าให้เตือนเพื่อน ที่เขาเชื่อเรา บอกต่อกันไปว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้ ถ้าภาคเหนือเนี่ยถ้าเขื่อนภูมิพลแตกนะไม่เหลือนะ กรุงเทพเนี่ย
ว่าง
4-5 จังหวัดเนี่ย
คือบอกอีสานมาฟังปู่เว้า
มันจะไม่เหลือเลยนะเพราะอะไรเพราะว่า ปู่ขอเอาไว้ ตั้งแต่ปี 35ขอเอาไว้ไม่ให้เกิดภัยพิบัติใหญ่แต่ให้ขอให้แยกก่อน แยกคนดีออกจากคนชั่วก่อน ทีนี้ก็เริ่มก็คือเกิดพฤษภาธมิฬ ไอ้2535และทีนี้โจร ก็ได้ขึ้นมาครอบครองเขาเรียกว่าครอบครองบ้านเมืองโดยเขาเรียกว่าโดยที่ไม่เสียเลือดเนื้อ คือคนของเราเนี่ยไม่ให้ไปต่อต้านแต่ให้ดูแลประชากรให้ดูแลประชาชนช่วย อยู่เบื้องหลัง ถ้าใครอยากได้เขาเรียกว่าอยากได้ยศตำแหน่งก็ให้ไปอยู่เบื้องหน้า แต่ไปอยู่เบื้องหน้าเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี่ยอย่างเสแดงเนี่ยเห็นไหม พอไปอยู่เบื้องหน้า มันก็สู้เขาเรียกว่าสู้มารหัวดำไม่ได้ เขาก็ยิงทิ้ง แต่ถ้าเราเขาเรียกว่าอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่อยู่เบื้องหน้า ก็คือเขาเรียกว่าสนับสนุนส่งเสบียงบุญเนี่ยเป็นเสบียงที่เราไม่สามารถที่จะ เอา เขาเรียกว่าเอาวัตถุต่างๆไปแลกได้ แต่เสบียงบุญเนี่ยมันจะเกิดได้ด้วยอะไร มันจะเกิดได้ด้วย อำนาจการกระทำของพวกเราทั้งหมด ตอนนี้เราเขาเรียกว่าเราแลกไว้ด้วย แลกหนึ่งหนึ่งแลกหนึ่ง คือแลกไม่ให้เกิดภัยพิบัติใหญ่แต่มันไม่สามารถแลกวิบากกรรมของแต่ละบุคคลได้ ถ้าเราเอาวิบากกรรมของแต่บุคคลมาแลกกับภัยพิบัติใหญ่เนี่ย คราวนี้ความสูญเสียมันจะเยอะกว่า ก็เลยต้องเขาเรียกว่าประกาศให้โลกได้รู้ว่าสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้น สิ่งไหนที่มันจะ ที่เราจะป้องกันได้หรือว่าที่เราจะ สามารถ หลีกเลี่ยงมันได้ให้มันเกิดน้อยลง สิ่งเหล่านี้แหละที่เราจะต้องเขาเรียกว่าเราจะต้อง มีสติ แล้วก็พยายาม เอาความรู้ใส่ตัวเองให้มากที่สุด ความรู้ก็คือบารมีนั่นแหละ บารมีก็คือความรู้ ถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีบารมี เราก็ไม่สามารถที่จะเอา ร่างกายของเราหรือคำพูดของเราเนี่ย เอาไปบอกต่อ ว่าเพราะว่ามันไม่มีความเชื่อถือ ยุคเรามันเป็นยุคหินลอยน้ำ น้ำเต้าจมน้ำ หินลอยน้ำหมายถึงอะไรรู้ปะ ยุคหินลอยน้ำก็คือหมายถึง คนที่ เขาเรียกว่า มีแต่คำพูดมีแต่ คนทำชั่วจะได้ดีอ่ะ คนทำดีจะได้ชั่ว อย่างเรายกตัวอย่างเนี่ยอย่างทักษิณเนี่ย ช่วยเหลือประเทศชาติมาเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่ได้ดีเพราะอะไรเพราะว่าคนชั่วมันเยอะเนี่ยเห็นไหม แต่คราวนี้คนชั่วได้ดีเห็นไหมได้มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งเห็นไหม อย่างเราสังเกตดูนักการเมืองหลายๆคนเนี่ยเห็นไหม อย่างประยุทธ์เนี่ย ยกตัวอย่างเลยว่าทำไมมันอยู่ได้อำนาจได้ถึง8 ปี เพราะอะไร เพราะว่ามันอยู่ในอำนาจของการใช้บุญดีของเขาในอดีตชาติ เขาเรียกว่าโจรน่ะในยุคโจร2499อ่ะครองเมืองอยู่ เราถึงไม่สามารถที่จะเอาเรื่องเหล่านี้ไปเล่าได้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราเอาไปเล่าเนี่ย มันจะเกิดการต่อต้าน อย่างปี 35เนี่ยเห็นไหม ประชาชนตายแต่ว่าพวกที่ได้อำนาจก็คือพวกนักการเมืองหรือว่าเหล่าหัวหน้าโจรทั้งหลาย แต่คราวนี้ผู้ที่รับกรรมก็คือประชาชนทุกหมู่เหล่าเห็นไหม พอเขาได้อำนาจแล้วเขาจะทำอะไรกับเราล่ะ ตั้งแต่ 2535 มาเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นจริงๆก็คือ 2488 2488 นี้เราเริ่มนับเลยนะ นับก็คือตามหาทายาทเพื่อที่จะมาก่อร่างสร้างตัวใหม่ก็คือในยุคศรีวิไลนั่นเอง แต่เบื้องหลังในการกระทำของเราเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่นู่นแหละ 2008 เริ่มตั้งแต่พ.ศ. 8 แต่คนในยุคนี้ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการกระทำทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นก็เรียกว่า มันจะเป็นความลับของโลกโลกก็คือความลับของมนุษย์เนี่ยหรือว่าร่างกายของเราเนี่ย เห็นไหมถ้าใครดี ดีปุ๊บเนี่ย ถ้าเด่นขึ้นมาแล้วเป็นภัยทุกคน เพราะอะไรเพราะว่ายศถาบรรดาศักดิ์มันแย่งกันครอบครอง แต่ถ้าเราเสมอภาคเสมอต้นเสมอปลายไม่ต้องเด่นไม่ต้องดีมาก เราช่วยเหลือในเขาเรียกว่าไม่ต้องการผลประโยชน์ตอบแทนนั่นแหละคือเราจะได้ดีตลอด อย่างงานของเราเนี่ยมันประกาศตัวของมันเองมาเรื่อยๆ แต่คราวนี้ บางคนเนี่ยไม่ได้ศึกษาว่าเราประกาศหาทายาทธรรมตั้งแต่ 2550 พญาธรรมมิกราชลงมา สั่งว่าองค์5เนี่ยต้องลงมาปฏิบัติหน้าที่เอง ปฏิบัติหน้าที่เองหมายถึงไง เราไม่ใช่ร่างทรง แต่ว่าเราสามารถเขาเรียกว่าสื่อสารกับดวงจิตดวงญาณหรือว่าบรรพบุรุษของเราที่ตายไปแล้ว เราถึงได้ตามได้รู้ได้เห็นทุกอย่างว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ในอนาคตอีก50ปีเนี่ยมันจะเกิดอะไรมั่งเราสามารถรู้เวลาได้รู้จุดกำเนิดได้แต่ว่าเราไม่สามารถไปประกาศได้ เพราะบางเรื่องบางอย่างมันเป็นวิบากกรรมเราก็ต้องเสียหนึ่งผลประโยชน์แลกหนึ่ง อย่างเนี้ยครอบครัวของเราเนี่ยอย่างโสระยาเนี่ย ไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจงาน ก็เอาเรื่องงานของเราไปประกาศมั่ว ก็ถูกทำโทษ ก็เหลือแต่ชื่อ ทีนี้พอเหลือแต่ชื่อร่างกายสังขารไม่มีก็ต้องไปอาศัยลูกหลานอยู่ มันไม่ได้ไปเกิดนะ แต่ถ้ายังมีบาปกรรมยังมีเนี่ยเขาเรียกว่าคนเราเนี่ย มันถูกกำหนดมาให้ก็คือว่าถ้าเราตายแล้วเราไม่สามารถไปเกิดได้ไปขยายพันธุ์ได้ มันก็แค่เป็นรูปนามเฉยๆรูปนามเนี่ยอย่างเราเนี่ยมีลูก ถ้าเราตายปุ๊บเนี่ย เราก็ไปอาศัยลูกอยู่ เขาเรียกว่าอาศัยรูปของลูกก็คือร่างกายของลูกอยู่ไปขี่คออยู่ไปเกาะคออยู่เงี้ย แต่วิญญาณเราไม่ได้ไปเกิดนะ แต่ถ้าเราจะไปเกิดได้ก็คือลูกเราก็ต้องเป็นเผ่าพันธุ์ต่อไปเงี้ย มันเรียกว่าถ่ายทอดไปเรื่อย ถ่ายทอดไปเรื่อย